จากเรื่องการเมืองมาดูความเดือดร้อนของชายคนนี้ครับวัย 28 ปี เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นช่างซ่อมบำรุงไฟเบอร์ออปติกของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับวันหนึ่งทำงานและเกิดอุบัติเหตุตัวสายไฟเบอร์เนี่ยหลุดมาแทงเข้าที่ตา
อืม
ก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาลปรากฏว่าไปถึงช็อกครับบริษัทไม่ได้จ่ายประกันสังคมให้ก็เลยไม่มีตังค์
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณโชคชัยทองโคตรนะครับอายุ 28 ปี เป็นช่างซ่อมบำรุงไฟเบอร์ออปติกของบริษัท A&A Optic ได้โพสต์ข้อความช่วยเหลือในกลุ่มของ Facebook โหนกระแสนะครับคุณโชคชัยเล่าให้ฟัง บอกว่าตนเองเนี่ยเริ่มทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงไฟเบอร์ออปติกของบริษัทนี้ตั้งแต่วันที่ 3 มกราคมปี 2566 นะครับจนกระทั่งช่วงเย็นของวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากลูกค้าบอกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีปัญหาก็เลยออกไปทำงานตามปกติพอไปถึงหน้างานเวลาประมาณ 5 โมงเย็นทำงานผ่านไป 20 นาทีระหว่างปีนบันไดไปดูหัวต่อของลวดไฟเบอร์อยู่ๆมีลวดของสายเคเบิลกระเด็นครับหลุดออกมาแล้วก็แทงเข้าที่กลางตาดำข้างซ้ายเลย เนี่ยเป็นภาพตอนที่เขาไปตรวจนะครับ จากนั้นก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจแต่โรงพยาบาลตำรวจก็แจ้งบอกว่าเขาไม่มีประกันสังคมครับเพราะบริษัทไม่ได้จ่ายประกันสังคมให้หากจะให้ผ่าตัดต้องใช้เงินเนี่ยประมาณ 4-5 หมื่นบาทเขาไม่มีฮะโรงพยาบาลก็เลยทำเรื่องส่งไปรักษาที่ราชวิถีตามสิทธิ์บัตรทอง ในช่วงที่รักษาในโรงพยาบาลตำรวจทางบริษัทก็จ่ายค่ารักษาไป 7,000 บาทแล้วก็ให้เงินติดตัวไว้ 500 บาทนะครับเมื่อไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถีตอนนั้นทีมแพทย์ก็บอกว่าสิ่งที่ต้องทำเลยคือห้ามเจอแสงแดดครับ ห้ามมีเหงื่อเข้าตานัดตรวจตาอีกครั้งวันที่ 15 กันยายนก็ยังไม่ถึงเลย แล้วก็ได้คิวผ่าตัดเปลี่ยนกระจกเลนส์ตาใหม่วันที่ 30 ตุลาคมนี่คือคิวที่วางเอาไว้ อาการบาดเจ็บที่ดวงตาทำให้คุณโชคชัยเนี่ยคิดว่าโอ้ทำงานต่อไม่ได้แน่ๆครับระหว่างการรักษาก็เลยตกลงกับทางบริษัทบอกว่าจะขอกลับไปรักษาตัวที่บ้านอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว ตกลงกับบริษัทบอกว่าให้บริษัทจ่ายค่าครองชีพระหว่างการรักษาเดือนละ 10,000 บาทซึ่งปกติเนี่ยเขารับเงินเดือนอยู่ที่ 33,000 บาทนะครับ เมื่อโชคชัยเดินทางกลับไปบ้านวันที่ 8 กรกฎาคมบริษัทก็จ่ายเงินเดือนแรกตามที่ตกลงกันไว้นะครับพร้อมกับจ่ายเงินค่าไปโรงพยาบาลอีก 2,000 บาท แต่ว่าต่อมาครับ วันที่ 21 ถึง 22 กรกฎาคมคุณโชคชัยเนี่ยพบว่าหัวหน้างานลบไลน์ของตนเองออกจากกลุ่มงานของบริษัท พอโทรไปถามได้รับคำตอบว่าเขาตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านเอง ทั้งที่ตอนจะกลับบ้านได้ตกลงกับทางบริษัทแล้วว่าถ้ารักษาตาหายแล้วจะกลับมาทำงานตามปกติการโดนลบออกจากกลุ่มงานคล้ายกับการถูกลอยแพ จากนั้นคุณโชคชัยก็พยายามครับติดต่อไปยังบริษัทแล้วก็หัวหน้างานแต่ติดต่อไม่ได้และเงินเยียวยาที่เหลือก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออีกเลยครับ เลยอยากให้บริษัทนั้นช่วยรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าดวงตาอาจจะกลับมามองเห็นได้หรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะปกติขนาดไหนแต่ว่าจิตใจตอนนี้ย่ำแย่มากๆฟังเสียงหน่อยครับ
ตอนนี้ไม่เห็นพี่ มันจะเป็นแค่ขาวขาวจั๊วะเลยพี่ แล้วก็มัวครับคือเจ้าของบริษัทเริ่มไล่ลบผมออกจากกลุ่มไลน์กลุ่มงาน ผมก็เลยทักไปทวงถามในไลน์ว่าพี่ครับสิ้นเดือนนี้ผมพอจะได้เงินเยียวยาเพื่อจะไปหาหมอไหมครับ แล้วเขาก็ตอบกลับมาประมาณว่าน้องอยู่นี่ดีๆ แล้วจะเก็บข้าวของกลับบ้านไปทำไมเอาทั้งที่ผมก็คุยกับเขานะพี่ก็แค่นั้นเขาก็เหมือนประมาณว่าบล็อกผมขาดการติดต่อจากผมไปเลยครับ แล้วก็ไม่ได้เยียวยาช่วยหรืออะไรกับผมสักอย่างเลยพี่ก็อยากให้เขาเยียวยาช่วงที่ผมไม่ได้ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในบ้านมันก็มีพี่คือเขาไม่ได้รับผิดชอบอะไรในตัวผมเลย
เรื่องนี้เดี๋ยวคงได้ขยายผลในหลาย ๆ มุมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันสังคมนะพี่ตาล
ค่ะ อืม
ปกติเนี่ยประกันสังคมก็ต้องหักเราไปอยู่แล้วนะ
ใช่
หักเราไปก็ต้องจ่าย แต่อันนี้ไม่จ่ายเพราะอะไร
ค่ะ
และการที่ออกมาแล้วดิวกันไว้ว่าจะจ่ายเงินเดือนให้เดือนละ 10,000 บาท ตรงนี้ต้องไปดูว่ามีสัญญาหรือเปล่า หรือว่าแค่พูดคุยตกลงกันปากเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ยังไงบริษัทเนี่ยขอให้มาให้ความชัดเจนกันหน่อยคือตอนนี้เขาพยายามติดต่อแต่ก็เหมือนว่ายังไม่ชัดเจนนะคะ
ครับ